นะก็วันนี้ก็เป็นวัน ออกพรรษา ก็กำหนดครบสามเดือนนะที่พวกเราได้ร่วมกัน นะส่วนใหญ่ก็ปฏิบัติสม่ำเสมอกันนะทุกวันทุกวัน บางคนก็ตั้งใจ ทั้งเช้าสายบ่ายเย็นเลยนะ บางคนก็สม่ำเสมอในเวลาที่เราพอจะเข้ามาได้ นะก็ มาถึงวันสุดท้าย นะวันนี้ภาคค่ำ ก็ถือว่าครบ นะกิจกรรม ในพรรษานี้ ก็ขออนุโมทนากับทุกๆคนนะ ที่มีศรัทธา ได้ สม่ำเสมอในการปฏิบัติ ถึงแม้จะมีเวลาไม่ได้เต็มที่นะเหมือนอย่างพระภิกษุสงฆ์ นะแต่ก็ ก็แสดงถึงความศรัทธาที่พวกเรา นะได้มีอยู่ในจิตใจเป็นพื้นฐาน ซึ่งตัวศรัทธานี้แหละนะจะมีความสำคัญ เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็จะเป็น จุดที่สำคัญตลอดเส้นทางการปฏิบัติ เพราะว่าถ้าปราศจาก ความเชื่อมั่นนะศรัทธา ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แล้วเนี่ย นะมันก็จะรู้สึกว่าการทำกิจ ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไม่มีความศรัทธา ไม่เชื่อว่าจะทำแล้วเกิดประโยชน์ นะมันก็จะไม่มีกำลังใจที่จะทำ ถ้าวันหนึ่ง ความศรัทธานั้น หวั่นไหวไป คือพื้นฐานศรัทธาก็ไม่ค่อยแข็งแรง แล้ววันใดวันหนึ่งนะมี คนมาบอกกล่าวแนะนำ ในการปฏิบัติ ในเส้นทางที่ ออกนอกเส้นทางของพระพุทธศาสนาเนี่ย ศรัทธาที่ยังไม่มั่นคง ที่ยังไม่เคยปฏิบัติเห็นผลประจักษ์แจ้งด้วยตนเองเนี่ย นะมันก็อาจจะหวั่นไหว นะอาจจะเป็นเหตุให้เรา มีความคลางแคลงสงสัย นะแล้วก็หวั่นไหวขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะเรากำลังเดินถูกทางอยู่หรือเปล่านะ ที่เรากำลังปฏิบัติอยู่นี้นะมันจะได้ผลจริงหรือ นะมันจะเป็นทางที่ทำให้เรา พ้นไปจากความทุกข์ได้จริงหรือเปล่า นะหรือว่า มีคนมาบอกเส้นทางที่มัน ง่าย แล้วก็ลัดสั้นนะ นะเป็นเส้นทางที่ เหมือนจะเป็นที่นิยมใน กลุ่มบุคคลบางกลุ่ม ถ้าเรา ไม่หนักแน่น นะไม่หนักแน่นมากพอที่ นะจะเคยปฏิบัติจนประสบความรู้สึกขึ้นมาด้วยตนเองนะบนเส้นทางที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย เมื่อมีคนมาบอกเส้นทางที่ลัดสั้น นะจะเป็นเส้นทางที่ ง่ายไม่ต้องมานั่งหลับตาไม่ต้องมานั่งสมาธิภาวนา นะก็สามารถ บรรลุธรรมได้ประสบความสำเร็จได้ นะเราจะมานั่งกันทำไมแบบนี้ ถ้าคนที่ จิตใจไม่เข้มแข็งไม่มีศรัทธาที่หนักแน่นในคำสอนของพระตถาคตเนี่ย นะก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะหวั่นไหว นะยิ่งยุคสมัยนี้ทุกวันนี้เนี่ย นะมันมีคำสอนที่ เหมือนจะมีอยู่หลากหลาย เพิ่มขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยนะโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียเนี่ย ก็มีทั้ง ที่เป็นบนเส้นทางที่ถูกต้องก็มี นะแล้วก็มีเส้นทางที่ ผิดแปลกออกไปก็ไม่น้อยนะ นะมันจึงจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่พวกเราทั้งหลาย ต้องมีความ เข้าใจ แล้วก็หนักแน่น ในศรัทธาที่ จะทำให้เราเนี่ย รู้ได้ด้วยตนเองเลยว่า สิ่งไหน คือของจริง ธรรมเทศนาไหน เป็นธรรมะที่ นำมาปฏิบัติแล้วเนี่ย มันได้ผลจริง มันลดความทุกข์ในจิตใจของเราได้จริงๆนะ และมันเป็นของที่ ไม่ใช่แค่ชั่วครั้งชั่วคราว ที่เป็นแค่เพียงการ กลบหรือหลอกจิตใจของตัวเราเอง ให้ไปอยู่ในสภาวะที่ เหมือนกับจิตมันสร้างขึ้นมานะ ถ้าเป็นของจริง นะมันจะต้องเป็นจริงตลอดไป นะไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะใด นะไม่จำเป็นต้อง หลอกจิตตัวเองให้อยู่ในสภาวะใดสภาวะหนึ่ง นะมันก็จะต้องเป็นสภาวะที่ พ้นทุกข์ได้ตลอดเวลานั่นถึงจะเป็นของจริงนะ นะซึ่งผู้ที่จะ มีความหนักแน่นในสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย นะก็นอกจาก การได้ศึกษา ได้ยินได้ฟังธรรมเทศนาที่ถูกต้องมาแล้วเนี่ย ยังจำเป็นจะต้อง มีประสบการณ์กับตนเองด้วย นะยังจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติ จนเรารู้สึกขึ้นมาเองเลยว่า จิตใจของเรามันมีพัฒนาการ มันได้ผลจากการปฏิบัติ ปฏิบัติรักษาศีล เจริญจิตภาวนา นะทำจิตให้สงบตั้งมั่น แล้วประสบผลสำเร็จประจักษ์แจ้งกับตนเองว่า นะมันมีผลทำให้จิตใจของเรา มันได้รับความสุข ที่สะอาดจริง นะมันได้รับความ ตั้งมั่นของจิตแล้วเนี่ย นะมันสามารถที่จะดับ นิวรณ์ธรรม เครื่องเศร้าหมองต่างๆไปได้จริง เราก็ยังต่อยอด ใช้พลังของสมาธิพลังจิตที่ตั้งมั่นนี้ เข้าไปเรียนรู้ความจริง แล้วสามารถที่จะยอมรับ ยอมรับความจริงในระดับลึกของจิตได้มากขึ้นมากขึ้น นะทำให้ความเห็นผิด การยึดติดสำคัญผิดอะไรต่างๆที่เราเคยเข้าใจผิดมาก่อนเนี่ย มันคลี่คลายไปนะ ความยึดมั่นถือมั่น ความหวงแหนในสิ่งต่างๆที่เป็นของเราของเราทั้งหลาย นะเมื่อปฏิบัติถูกทางเนี่ย มันจะบรรเทาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไป มันทำให้เราเห็นแจ้งตามความเป็นจริงแล้วว่า ไม่มีอะไรที่เป็นของเรา ที่แท้จริง ที่มันจะอยู่กับเราตลอดไปได้นะ มันมีแต่ของชั่วคราวเท่านั้น มันมีแต่การได้มามีโอกาสได้มาใช้ทรัพยากร ที่เรา ได้มีอัตภาพร่างกายเป็นอยู่ ก็เป็นของชั่วคราววันหนึ่งก็ต้องทิ้งมันไป ทรัพย์สมบัติ ข้าวของเงินทองสิ่งต่างๆที่เรานึกว่าเป็นของเราของเรา มันก็เป็นของชั่วคราวทั้งนั้นเลยวันหนึ่งเราก็ต้องทิ้งมันไปนะ ความ ที่เราเคย ถือ แบกอะไรต่างๆเอาไว้ ในจิตของเราเนี่ยมันยังเกาะมันยังยึดมันยังถือเอาไว้เนี่ย ถ้าเราปฏิบัติถูกทางได้ผลจริงๆเนี่ย มันจะไม่ใช่แค่เพียงมาคิดนึกว่ามันไม่ใช่ของเรานะ แล้วมันจะหายไปความรู้สึก ว่าไม่ใช่ของเราเนี่ย มันจะต้องเกิดมาจากการที่จิต มันได้เข้าไปเห็นสภาวะตามความเป็นจริงด้วยในระดับลึกของจิต ว่าไอ้ร่างกายนี้เนี่ยมันทำงานของมันเองได้ ไอ้ความรู้สึก ความจำความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลายเนี่ย มันทำงานด้วยตัวมันเองได้นะ เมื่อมันทำงานมันเองได้ แล้วจิต ใต้สำนึกของเราเข้าไปมีประสบการณ์ไปเห็นการทำงานของมันจริงๆเนี่ย นะ มันจะค่อยๆยอมนะยอมที่จะ เห็นตามความเป็นจริง ว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้าที่เรานึกว่าเป็นเราเนี่ย ในความเป็นจริง มันก็เป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้น นะเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นมาชั่วคราวให้เรามาใช้งานมันชั่วระยะเวลาหนึ่ง และ นะในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะต้องแยกจากกันไปนะเกิดใหม่เอาเอาไปใหม่ไปสร้างอัตภาพใหม่ขึ้นมา ก็เป็นของชั่วคราวอีก อันนี้คือในระดับของความเข้าใจเรื่องของขันธ์ห้านะ และสิ่งอื่นๆที่นอกเหนือจากการที่เราแบกขันธ์ห้าเอาไว้เนี่ยอันนั้นมันตามมาอีกก็คือ นะเมื่อเราไปยึดไปถือขันธ์ห้าถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรามากๆเข้า นะเราก็จะมีความตระหนี่ หวงแหนในสิ่งที่เรานึกว่าเป็นของของเรานะเพราะฉะนั้นใครที่ปฏิบัติ ประสบ ผลขึ้นมาเป็นลำดับลำดับเนี่ย เราก็จะมี โดยอัตโนมัติเลยคือ ความตระหนี่ความยึดถือสำคัญผิดว่าอะไรเป็นของเราของเราเนี่ยมันเบาไปมันคลี่คลายไป นะเราก็จะ เลือกที่จะให้ แบ่งปันสิ่งที่เรามีอยู่ให้กับคนอื่นได้นะ เราก็จะสามารถเผื่อแผ่แบ่งปันความสุขที่เรามีเนี่ยให้กับคนอื่นๆได้โดยเข้าใจว่าทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น เรามีความสุขแล้ว เราก็อยากที่จะแบ่งปันให้คนอื่น สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เกิดมาจากการที่จิตของเราเนี่ยมันได้ฝึกฝนและพัฒนาขึ้นมาจนสามารถคลายความยึดความถือใน นะสิ่งต่างๆที่เรานึกว่าเป็นของเราให้มันบางลงไป แล้วก็มีพัฒนาการขึ้นไปอีกตรงที่ว่า เราก็จะเข้าใจไปอีกว่าการที่เราเนี่ย จะมีความสุขได้อย่างแท้จริงเลยเนี่ย เราก็จะต้องชำระสิ่งที่มัน ยังเป็นเครื่องเศร้าหมองอยู่ในจิตใจส่วนลึกของเรา ทุกคนนะถ้าเรายัง ถูกอำนาจบางสิ่งบางอย่างบีบคั้นให้เรายัง มีความทะยานอยากในบางสิ่งบางอย่างอยู่ ทั้งๆที่เราก็รู้ว่ามันไม่ควรอยาก นะในภาคทฤษฎี เรารู้นะไม่มีใครไม่รู้ส่วนใหญ่ก็รู้กันทั้งนั้น ว่าความอยากนี้เป็นต้นเหตุของความทุกข์ และ ที่เรายังไม่สามารถพ้นไปจากความทุกข์ได้เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเพราะเราไม่รู้ นะในภาคทฤษฎีเรารู้อยู่ แต่ทำไมเรายังถึง นะถูกกิเลสมันบีบคั้น มันคอยบังคับให้เราต้องวิ่งแสวงหา สิ่งต่างๆนะไม่ว่าจะอะไรก็ตาม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจ นะ ทำไมมันยังบีบคั้นให้เราต้องวิ่งแสวงหาอยู่ และเมื่อเราไม่ได้มา ทำไมเรายังมีความทุกข์อยู่ ทำไมเรายังมีความขัดเคืองใจไม่พอใจเวลาใคร มาทำให้เราต้องพลัดพรากจากความสุขของเราไปนะ สิ่งที่เราอยากได้เมื่อไม่ได้ ทำไมเรายังมีความทุกข์อยู่นะ ทั้งๆที่ในภาคทฤษฎีในภาคที่เราศึกษาฟังธรรมมาเนี่ย ก็บอกว่าเราไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วนี่นา แต่ทำไมมันยังบีบคั้นหัวใจเราอยู่นะ นะมันก็เพราะว่า มันมีสิ่งที่เรายังไม่ได้ชำระออกไป ในจิตส่วนลึกของเรานะ และวิธีการที่เราจะชำระออกไปได้เนี่ย มันไม่สามารถที่จะไปจินตนาการได้ว่า เราว่างแล้วนะว่างจากกิเลส นะไม่มีความต้องการใดๆเกิดขึ้นมาในจิตของเราอีกแล้วนะ เราไม่สามารถที่จะไปจินตนาการอย่างนั้นได้นะใครที่มีความคิดอย่างนั้นอยู่จินตนาการเรื่องความว่าง ว่าเป็นสภาวะของนิพพานเนี่ย นะต้องลองถามหัวใจตัวเราเองดูว่า ในสภาวะนั้นๆเมื่อเราไปกระทบเกี่ยวข้องสัมผัสแล้วนะ มันยังมีอะไรบีบคั้นหัวใจเราอยู่หรือเปล่า นะเมื่อไปถูกกระตุ้นจากอะไรก็ตามที่เคยกระตุ้นกิเลสของเราเนี่ย จิตใจของเรามีความรู้สึกกระเพื่อมหวั่นไหวอยู่หรือเปล่านะ ถ้ายังมีความกระเพื่อมหวั่นไหวอยู่เนี่ย นะมันก็แสดงว่า สภาวะนั้น ย่อมไม่ใช่นะย่อมไม่ใช่สภาวะที่จะพ้นไปจากความทุกข์ นะเพราะสภาวะที่พ้นไปจากความทุกข์เนี่ย มันจะต้อง ไม่ว่ามีอะไรมากระตุ้นก็ตาม จิตใจของเราก็จะต้องไม่กระเพื่อมหวั่นไหว นะยังคงมั่นคง ยังมีความเป็นอุเบกขาอยู่ตลอดเวลานะ พวกเราทั้งหลายเนี่ยที่เรามาฝึกปฏิบัติกัน ก็เพื่อที่ว่าเราจะ เข้าไป เห็นให้ได้ เข้าไปสัมผัสให้ได้ถึง พลังงานที่ซ่อนอยู่ในจิตส่วนลึกของพวกเรานี่แหละ นะซึ่งต้องอาศัย การฝึกปฏิบัติที่จริงจัง นะไม่ใช่แค่เพียงการปฏิบัติแบบผิวเผินเท่านั้น การปฏิบัติแบบผิวเผินอาจจะทำให้เราได้รับความสุขความสงบความสบายเวลาเรามานั่งปฏิบัตินะความสุขความสงบจากสมาธิเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นมาได้นะแต่กิเลสส่วนลึกที่อยู่ในจิตของเราเนี่ย มันจะไม่ออกไปไหนถ้าเรา ปฏิบัติเพื่อให้ได้ความสุขความสงบเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นใครที่ปฏิบัติมาจนถึงจุดที่จิตเริ่มมีความสงบ มีความตั้งมั่นขึ้นมาแล้ว เราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะเราจะสืบต่อการปฏิบัติ เอาความสุขความสงบของจิตนี้เป็นเพียงต้นทุนเท่านั้น นะเป็นเพียงต้นทุนให้เราเข้าไปเห็นตามความเป็นจริง เห็นเข้าไปในระดับลึกของจิตให้ได้ว่า สภาวะที่มันซ่อนอยู่ในจิตของเรา สิ่งที่มัน หมักดองที่เรียกว่าอาสวะเนี่ย แล้วมันจะปรากฏตัวขึ้นมาให้เราได้ทดสอบจิตใจของเรา ก็ต่อเมื่อจิตมันลงไปในระดับลึกในระดับที่เข้าสู่สมาธินะ นะเพราะฉะนั้นใครจะมาดูถูกสมาธิไม่ได้นะเพราะว่าเป็นเส้นทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลายทั้งปวงทุกองค์เลย เดินมาบนเส้นทางนี้นะ ทุกองค์ต้องเดินบนเส้นทางนี้เท่านั้นศีลสมาธิปัญญาอริยมรรคมีองค์แปดนะ จะต้องครบบริบูรณ์นะจึงจึงเป็นทางที่จะ พ้นไปจากความทุกข์ได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรานะวันออกพรรษาแล้วเป็นวันที่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไป นะพวกเราก็จะได้ เป็นอิสระจากขอบเขตที่หลายๆคนได้ตรีกรอบเอาไว้นะ ก็มาทดสอบจิตใจของเราว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไป นะเมื่อเราไม่ได้มีกรอบของการปฏิบัติที่เราวางเอาไว้ แบบตั้งจิตอธิษฐานในช่วงพรรษาเนี่ย จิตใจของเราจะเป็นอย่างไร เราจะยังคงรักษาระดับ ศรัทธาที่เรา ภาคเพียรสั่งสมมาได้อยู่หรือเปล่านะ หรือว่า เมื่อออกนอกพรรษาไปแล้ว นะจิตใจเราจะอาจจะถูก ความลังเลสงสัย หรือถูกกิเลสส่วนลึก ที่มันมาคอยบอกเราว่า ออกพรรษาแล้วนะเราเป็นอิสระแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องปฏิบัติเข้มข้นแบบเดิมแล้วนะ เราพอที่จะไปพักผ่อนได้ไปเที่ยวได้การปฏิบัติสม่ำเสมอนั้น เราทำมาพอแล้ว จากนี้ไปเราขอไปท่องเที่ยวบ้างไปพักผ่อนบ้างนะ ถ้าจิตใจส่วนหนึ่งมันบอกเราแบบนั้น มันมีความคิดขึ้นมาแบบนั้นนะก็ให้เราดูใจเราเองว่าเราจะเชื่อความคิดแบบนั้นหรือเปล่านะหรือว่าเรายังคงมีความหนักแน่นมั่นคง นะมีศรัทธาที่ ไม่ว่าจะอยู่ในพรรษาหรืออยู่นอกพรรษา เราก็จะยังคงรักษาข้อวัดปฏิบัติของเราให้สม่ำเสมอตลอดไปนะไม่ว่าอาจารย์จะนำปฏิบัติหรือไม่นำ เราก็จะยังคงรักษาข้อวัดปฏิบัติแบบนี้ตลอดไปนะ นะถ้าใครทำได้แบบนี้นะก็ได้ชื่อว่า ศรัทธาของเรา หนักแน่นมั่นคงนะ ตัวศรัทธาที่หนักแน่นมั่นคงนี่แหละ จะเป็นตัวสำคัญมากๆคุณธรรมอื่นๆก็จะตามมาความภาคเพียร พยายามที่จะปฏิบัตินะมันจะมาเอง สติก็จะมีกำลังสมาธิก็จะไม่หวั่นไหว ปัญญาก็จะเกิดขึ้นมานะจะมีกำลังที่จะต้านทานต่อกิเลสบาปธรรมทั้งหลายไม่ให้มันเพิ่มเข้าไปในจิตใจ แล้วก็ให้มันออกไปด้วยนะกำลังที่เราสั่งสมมานี้นี่แหละ จะทำให้กิเลสบาปธรรมทั้งหลายที่มันซ่อนอยู่ในจิตใจของเราเนี่ย มันค่อยๆออกไปนะก็ต้องเริ่มต้นจาก ศรัทธาที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวนี่แหละ ก็ขออนุโมทนากับทุกๆคนนะที่มีศรัทธาปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงวันนี้ นะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะยังสามารถมั่นคงรักษาศรัทธาที่มีอยู่ต่อเนื่องมาจนถึงบัดนี้ให้ยังคงอยู่สืบต่อไปตลอดไปไม่ว่าใครไม่ว่าเหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้น เราก็จะมั่นคงในศรัทธาที่เราฝึกมาดีแล้วเพื่อสืบต่อให้พลังของความเพียรสติสมาธิและปัญญา เพิ่มพูนขึ้นทุกวันทุกวันจนกว่าเราจะพ้นไปจากความทุกข์ด้วยกันนะ อ่ะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปใช้เวลาที่เหลืออยู่นะ เติมพลังจิตใจให้เข้มแข็งต่อไปเพื่อให้ศรัทธาของเรายังมั่นคง และให้ปัญญามันพอกพูนขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงตามคำสอนของพระพุทธองค์สืบต่อไปนะ สืบต่อการปฏิบัติต่อไปนะเจริญพร